เดี๋ยว วันนี้ อาหารสต็อกเอ่อสต็อกอาหารหมาหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแมคโครกัน เพื่อที่จะไปซื้อของสดมาต้มผักให้หมากันครับ ระวังหมาจะพาขี่บินไปนะ จับมันให้ทัน <laughs> เพราะประเด็นก็คือตอนเนี้ยสามโมงแล้ว กว่าจะลุก ตื่น วันนี้ตื่นมาตั้งบ่ายโมง จะบ้า วันนี้พักร้อน เพราะงั้นก็เลย ลบนาฬิกาปลุกทิ้งหมดเลย เอาน้องโซออกมา ฉี่ตอนช่วงเช้าเก้าโมงได้มั้ง แล้วก็คือเอาหมาออกไปทิ้งข้างนอกอะ แล้วก็ หลับต่อยาวเลย มีการเดินไปบอกเฮียด้วยนะว่า วันนี้พักร้อนไม่ต้องมาเรียกนะ ก็คือเฮียก็ไม่มาเรียก สิ่งนี้คือห้ามขาด เพราะว่าทั้งพี่แปดทั้งน้องโซคือชอบมาก ขออนุญาต เดี๋ยวเรากำลังกลับบ้านกัน เนื่องจาก ลืมไปเข็มขัด ซื้อเกิน ที่คิดเอาไว้เยอะเลย แต่ว่ามันน่าจะอยู่บ้านอีกหลายวัน เลย ซื้อตุนไปเลย แล้วของลดราคาเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคลียร์สต็อกพอดี แต่ว่าของลดราคามันก็จะเป็นแบบ สินค้าตามสภาพอะ เอ้ย คือจะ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 ถอยเพิ่งมา เออ มึงก็จะเข้าต่อกูแต่ก็จะยังพุ่งหน้ามา ก็ไม่เหลือที่ให้ฉันถอยออกเลย คุณพี่ ไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง บทกวีที่ไม่โคจร นานเท่าไร ก็ตั้งใจจะรักกันอาจอยากใกล้เธอนานๆ ห่างใจเพียงเธอ เรียกหาผู้อ่านเตือนล้านความปรารถนา หมาขาวยุ่งกับป้าอีกแล้ว หมาขาวจะมาเอาถุงป้าอีกแล้ว หมาขาวจะมา เอาถุง ใช่ไหมหมาขาว ขาวที่ที่ขาวที่แปลว่า ไม่เคยขาว ดำทุกวัน เอ่ยเห็นไอ้นี่ปะ มีดปอกผลไอ้ปอกเปลือกอะ ที่หาไม่เจอ อ๋อนั่นไงโหพอพูดปุ๊บเจอเลย
นี่ก็คือผักทุกอย่างที่เราซื้อมาแล้วก็ใส่สับใส่ลงไปแล้ว ก็จะมีแค่ฟักทองที่ยังเป็นชิ้นใหญ่เดี๋ยวต้องเอาออกมาหั่นเพราะว่าถ้าหั่นเลยอ่ะมันเจ็บมือ ก็ต้มให้มันนิ่มก่อนแล้วก็ค่อย เอาออกมาหั่นดีกว่า หลังจากที่ต้มเรียบร้อยแล้ว ไก่ที่สุกแล้วเราก็จะเอามาฉีกแบบแบบนี้นะ แต่ว่าคือมันร้อนแล้วบางทีถ้ามัน มันหายร้อนก็ฉีกไม่ออกแบบนี้อีก เพราะงั้นอุปกรณ์ตัวช่วยก็คือ นี่เอง
เพราะว่าเราไม่มี ไม่อยากใช้เครื่องปั่นอะ เครื่องปั่นก็เนี่ยเห็นปะถ้ามันจริงๆมันหั่นแล้วแล้วมันก็จะฉีกได้แบบนี้แหละ แต่ว่า บางบางส่วนมันจะแบบไม่ละเอียดอะ เพราะงั้น ก็จะใช้ครกในการช่วยให้มันละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยมันแข็ง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันแน่นเวลาฉีกมันก็จะไม่แบบไม่เป็น ไม่ไม่ละเอียดอะ ก็ เนี่ย ใช้มือ เฮ้ นี่ มันก็จะมีเนี่ยถ้าตำไม่ละเอียดก็จะเป็นแบบเส้นอย่างเงี้ยอยู่ มันก็โอเคแล้วแหละมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเพราะว่า มันก็จะประมาณนี้ นี่ กินดีกว่าคนอีกใช่ค่ะ การที่หมาแมวไม่มีโรค ให้เขากินดีๆอ่ะ เราก็จะไม่เสียตังค์เยอะเวลาพาไปหาหมอ หมาแมวอ่ะ คนที่ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจะรู้แบบเรารักเขาเป็นลูกอะเนาะ มันไม่น้อยนะ อย่างน้องโซอย่างเงี้ย เคยโดนมดกัดแล้วแบบ แพ้อะคือมดมดกัดมันก็แบบปกติใช่ปะล่ะแบบอย่างคนเราทั่วไปก็ถ้ามดถ้าไม่ได้แพ้อะมันก็เดี๋ยวมันก็หายใช่ปะแต่น้องโซอะดันแบบว่าเป็นตุ่มขึ้นมาใช่ปะตอนแรกก็ตุ่มแค่แค่แบบเล็กๆเนี่ยแล้วก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นกลายเป็นเนื้อแบบเป็นก้อนไตแข็งๆอ่ะก็คือเขาแพ้ แพ้แบบเดียวกันเลยเพราะว่านี่ก็แพ้มด เสียค่ารักษา มดกัดไปเจ็ดร้อยบาท
แล้วก็นี่ก็คือ ต้มอาหารหมา ที่ เสร็จแล้ว อู้ เดี๋ยวรอมันเย็นกว่านี้อีกหน่อยก็จับใส่ถุง แล้วก็แช่ช่องฟรีซ ก็พอจะใช้ก็เอาเข้าไมโครเวฟละลาย เสร็จแล้ว ก็ ให้น้องหมากินผสมกับอาหารเม็ด แค่นี้แหละ
ก็ ทั้งหมดนี้ก็คือ ครึ่งวันสำหรับ อาหารหมา ใครอยาก ลองใช้ก็ ลองดูทั้งหมดเบ็ดเสร็จ อกไก่ประมาณ เจ็ดสิบ เดี๋ยวรวมคำนวณ เอาไว้ให้อีกทีหนึ่ง ว่าประมาณเท่าไหร่ นะคะ รู้สึกว่าวิธีเนี้ยมันคุ้มกว่าอาหารกระป๋อง เพราะว่าเมื่อก่อนอะใช้อาหารกระป๋องแล้วมีความรู้สึกว่ามันจะต้องกินให้หมดภายใน สามถึงห้า วันอะ ไม่งั้นมันจะแบบไม่ดีแล้วอะ ต่อให้เราแช่ไว้ในตู้เย็น ซึ่งในอาหารกระป๋องมันมีทั้งโครงไก่ที่มันไปปั่นบดอะไรพวกเนี้ย มัน คือมันไม่ได้มีปัญหากับ กับ กับตัว ตัวหมาแมวแล้วแหละ เพราะว่ามันผ่าน food grade ของ ของพวกเพชรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันเป็นเราทำเองอะ เราจะรู้กระบวนการว่าเราไม่ได้ใส่อะไรไปเพิ่มนะ มันไม่มีความเสี่ยงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นก็สบายใจ อืม อีกอย่างวิธีเนี้ยตั้งต้นเลยอะ มาจากอยากให้หมากินน้ำเยอะๆ มันผักน้ำผักอะ มัน มันออกมาหวานอะไรอย่างเงี้ย ผักแล้วตัวผักเองอะ หมาเขาก็แบบ มันเหมือนได้กินอาหารคนไปในตัว อืม ก็นี่นะคะ สนใจก็ไปทำตามกันได้นะคะ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย